โครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยสำหรับโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่พิเศษ ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาการอ่านภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จึงจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยสำหรับโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษขึ้น ซึ่งได้มอบหมายให้มีการจัดทำป้ายคำศัพท์พื้นฐาน และเล่มฝึกอ่านคำพื้นฐาน เพื่อให้นักเรียนสามารถสะกดคำได้ นำไปสู่การมีทักษะในการอ่านภาษาไทย และลดปัญหาการอ่านไม่ออก โดยหลังจากการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการทดสอบอ่านคำพื้นฐานในระบบของโครงการพื้นที่สูง เพื่อทดสอบการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จากการดำเนินการตามที่ได้กล่าวไปข้างต้น นักเรียนโรงเรียนบรรณโศภิษฐ์มีพัฒนาการทางด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น สามารถอ่านออกเขียนได้ และมีนิสัยรักการอ่านเพิ่มขึ้นตามมาด้วยเช่นกัน